สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่ต่อค่ะ
สวัสดีน้องมดดำค่ะ เจอมด เอ้ย เจอมดก็ต้องเจอต่อ ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราสองสีพี่น้อง ในรายการซอกแซก
ซุบซิบ
กระซิบ
อาชีพค่ะ
แน่นะคะเหมือนเราคล้องจองกันดีมากเลยนะคะ เราสองคนนี้เป็นอะไรที่เหมาะเหม็งกันจริง ๆนะคะ ในการเป็นพิธีกรโอ้ยอยากจะบอกว่า
อืม
คือวันนี้รู้สึกตื่นเต้นร้อนๆหนาวๆพี่จะไม่พูดอะไรเลยนะคะมดดำขาเพราะว่าวันนี้พี่จะไม่แนะนำอาชีพใดๆทั้งสิ้นให้น้อง
มากค่ะ หนูบอกเลยวันนี้ตื่นเต้นมาก จะเปิดให้หนูเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จัดการไปเลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าอาชีพนี้นะคะ เป็นอาชีพที่ทุกคนใฝ่ฝันเหมือนกันนะคะ ไม่ได้เป็นกันได้ง่ายๆ
อืม
มันต้องมีองค์ความรู้นะคะต้องเรียนรู้
ใช่และทักษะที่สำคัญ
ถูกต้องค่ะใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องมดดำพี่เปิดโอกาสให้คุณน้องเลยวันนี้นะคะ อยากถามอะไรถาม
ได้ค่ะ
อยากลูบคลำอะไรได้หมดนะคะ
อยากรู้อะไรรู้ได้เลย
สินค้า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 นั่นคือเชฟ
อืม อ่า โอเคค่ะ
<laughs> นะคะเดี๋ยววันนี้เราไปพบกับใครคะแนะนำ
วันนี้นะคะเรามีเชฟสุดหล่อนะคะที่จะนำมาให้รู้จักกันนะคะด้วยประสบการณ์ทั้งมากมายนะคะแล้วก็เอ่อรูปร่างหน้าตาที่น่าสนใจ
ที่น่าสำคัญอ๋อไม่ใช่ที่น่าสำคัญ
อ่า
ที่น่าที่ที่น่าอะไรดี
ที่น่าค้นหาน่าค้นหาอ่า
ที่น่าค้นหา แต่ที่สำคัญ เออเขาเป็นศิษย์เก่าของที่นี่มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เขาจบคณะ
อ่า ใช่ค่ะ คหกรรมศาสตร์ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมผมเชฟอาร์มนะครับผมอยู่โรงแรมทันเวลเนสเดสติเนชั่นบางไทรอยุธยาครับตอนนี้เป็นตำแหน่งเป็นเชฟครับผม
ยังไงต่อล่ะ อึ้งไปไม่เป็นเลย
อ่ะ เป็นเชฟนะคะทีนี้อยากถามว่าก่อนจะมาเป็นเชฟในวันนี้ค่ะเอ่อเชฟอาร์มีวิธีการเตรียมตัวอย่างไรย้อนไปวัยวัยเรียนในสมัยมปลาย
อือฮึเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องบอกว่า เรียนที่เดียวกันใช่ไหม
อุ้ยอย่าเพิ่งสิคุณแม่อย่าเพิ่งบอกเขา
อ๋อคุณแม่เลยเหรอคะเล่นคุณแม่เลยเอาคุณพี่คุณแม่เลย
คุณพี่คุณพี่อย่าเพิ่งบอกเขาว่าอุบไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวขอดูวิธีการก่อนนะนะช่องทางการเดินมาเจอกันกับเราอ่า
อ๋อเหรอคะเออ อ๋อเหรอ ต้องค่อยๆ อ๋อช่องทางการเดินมาเจอกับเรา
การกับเรานะคะอ่าอยากให้เชฟอาร์มบอกวิธีการเตรียมตัวนะคะการที่จะมาเป็นเชฟนะคะให้ให้กับผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะว่ามีวิธีการเตรียมตัวอย่างไรจากหนุ่มมปลายเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยค่ะ
โอเคอ่ะ ได้
ก็อย่างแรกนะครับผมก็ต้องเตรียมใจก่อน
เห็นใจ
เตรียมเตรียมใจก่อนเพราะว่าในในที่นี้คือว่าเวลาเราจะลงเรียนคณะวิทยาศาสตร์อ่ะมันต้องรู้อยู่แล้วว่ามันต้องยากแน่ๆคือ
ต้องฟิสิกส์เคมีชีวะ
ใช่ครับก็คือว่าเราเราเรียนคหกรรม
เป็นเชฟเป็นนักวิทยาศาสตร์
คหกรรมก็จริงแต่มันต้องเจอพวกเนี้ยฮะบางคนอาจจะบอกว่าอย่างผมอะผมเรียนสิ่งคำนวณไงผมก็ไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์มาเลยผมก็ต้องแบบว่ามาทำใจก่อนแล้วว่าเฮ้ยต้องเจอนะเราก็ต้องเตรียมตัวมาอ่านหนังสือมาบ้างครับก็คือว่าต้องต้องเปลี่ยน mindset ไปนิดนึงว่าเฮ้ยเราต้องเราต้องลุยแล้วประมาณนี้คือบางคนชอบทำอาหารทำอาหารเป็นจบสายอาชีพมาอย่างเพื่อนผมเนี่ยจบสายอาชีพมา
อืม
ไม่ไม่ได้เรียนพื้นฐานพวกนี้เลยก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่ที่นี่ก็แบบต้องเตรียมตัวพอสมควร
แล้วอย่างหนูเนี่ยหลักๆถ้าสมมตินะหนูอยากเป็นเชฟเนี่ยแต่หนูทำอาหารไม่เก่งหนูต้องเริ่มจากอะไรคะ
เป้าหมาย เป็นภรรยาเชฟ
อ่ะเลิศนี่คือคำตอบค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวค่ะเอาเรื่องความจริงเอาความจริงก่อนเออ
อ่ะเอาความจริงก่อนค่ะว่าเราจะต้องเริ่มจากอะไรคะ
เออ
ต้องต้องมีต้องมีใจที่แบบว่าเราอยากจะทำตรงนี้ก่อนครับถ้าเกิดเราไม่มีใจรักที่อยากจะทำอาหารมันก็น่าจะเขียนยากครับเพราะว่าบางคนอาจจะแบบว่ามาจากแบบว่าไม่รู้จะเรียนอะไรแล้วมาลงคหกรรมสรุปคุณคุณก็ต้อง walk out ไปเพราะว่าคุณไม่ได้มี passion ตรงนี้
อืมสรุปง่ายๆเลยนะคะแค่อยากและมีใจก็ได้เชฟเอ้ยก็ได้เป็นเชฟ
ไม่ใช่ ได้เป็นเชฟค่ะไม่ใช่ได้เชฟ
อุ้ยพูดได้เลยเห็นไหมแม่ อยากทำกับข้าวเป็นแล้วมีใจรักก็สามารถเป็นเชฟได้อยู่กับการฝึกฝนนั่นเอง
ใช่ ได้ค่ะ ใช่แล้วยังไงถึงมาเจอกับเอ่อ
โอเค อ่าต้องเล่าบ้างแล้วต้องเล่าบ้างนะคะเหตุการณ์ที่เรามาเจอกันก็คือเราเป็นนักกิจกรรมเหมือนกันค่ะในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ใช่ก็ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกัน
มดดำ ค่ะ อ๋อ อ๋อ พบรักกันที่นี่เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนะมาเจอกันที่นี่มาเรียนที่นี่เออ
โอ๊ะ มาเจอมาเจอใช้คำว่ามาเจอมาเจออาจจะเรียกว่าพรหมลิขิตก็ได้
โอเคนะ นะคะตอนเรียนอยู่ที่นี่เนี่ยเอ่อได้ถูกส่งไปตรงไหนยังไงประกวดอะไรอย่างนี้มีบ้างไหมคะอือฮึ
อ่า
ประกวดรายการ Makro Horeca Challenge ครับก็จะเป็น มันจะเป็นแมตช์ยี่สิบห้าบาทเมนูก็คือว่าเมนูเนี้ยจะตั้งขายยี่สิบห้าบาทแต่ต้นทุนต้องไม่เกินสิบสามบาทคุณคุณต้องคุณต้อง create อาหารที่ใหม่ซึ่งไม่เคยมีบนโลกเนี้ยออกมาแล้วต้องต้นทุนเท่านี้แล้วต้องขาย ขายได้ในราคายี่สิบห้าบาทหรือสูงกว่านั้น ที่ที่กรรมการพอใจประมาณนี้
แล้วก็การเรียนรู้ในห้องเรียน
ครับแล้วก็
ประสบการณ์ในความรู้
ตรงนี้ก็จะได้รางวัลเป็นเหรียญเงินมาครับ
เหรียญเงินเป็นที่สอง
ครับผม ก็อ่ะอ่ะตรงตรงนี้เขาจะ นับเป็น rank ครับก็คือว่าคะแนนอารมณ์เหมือนเกรดครับถ้าเกิดได้แปดสิบถึงร้อยก็คือเป็นเหรียญทองอะไรฮะของผมก็จะได้เป็นเจ็ดสิบถึงแปดสิบคะแนนจะได้เป็นเหรียญเงินก็คือคนคนได้เหรียญเงินก็จะมีมากกว่าหนึ่งคนอะไรเงี้ยคนได้เหรียญทองก็จะมีได้มากกว่าหนึ่งคนแต่ผมจะเป็นรุ่นรุ่นประชาชนทั่วไปครับตอนนั้นที่ไปสมัครก็อายุเกินแล้วก็เลยต้องถูกดันไปรุ่นนู้นก็จะหินหินหน่อยนึงอะไรเงี้ยฮะ
อันนี้ก็ต้องเรียนรู้นะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้กับน้องๆอยากจะมีอะไรฝากน้องๆที่จะเดินทางสู่เส้นทางของอาชีพเชฟบ้างเออนะคะ
อยากจะให้ลอง หาประสบการณ์ก่อนอย่างคุณคุณเป็นนักเรียนมปลายคุณสามารถทำพาร์ทไทม์ได้ตามร้านฟาสต์ฟู้ดตามภัตตาคารอาหารคุณเริ่มจากคุณไม่ต้องคุณไม่ต้องคิดครับว่ามาถึงคุณจะต้อง มาแบบโหเจองานหินๆเลยเขาจะมีระดับเลเวลให้คุณทำอยู่แล้วคุณได้เริ่มตั้งแต่หนึ่งคุณจะได้รู้ตั้งแต่ว่าตั้งแต่แรกเลยว่าเขาทำกันยังไงก่อน แล้วถึงจะเห็นภาพครับถ้าเกิดนั่งดูอยู่บ้านโอเค MasterChef มันเป็นแมตช์ที่สนุกแต่ กว่าจะถึงตรงนั้นต้องผ่านอะไรค่อนข้างเยอะแล้วก็ อยากให้ลองดูก่อนจะได้ไม่ไม่มาเสียใจทีหลังว่าโอ้รู้อย่างนี้เรียนนั่นเรียนนี่ดีกว่าคือก่อนที่คุณจะก้าวเข้ามาในมหาลัยคุณลองดูก่อนถ้าคุณชอบคุณก็ใส่เลยครับผมแนะนำมันมันเป็นอาชีพที่สนุกครับแล้วก็ท้าทายมากๆคุณได้ใช้ความ create ตลอดเวลาคุณต้องศึกษาตลอดเวลาถ้าคุณหยุดศึกษาคนอื่นจะก้าวข้ามหัวคุณไปในทันที แล้วก็ ต้องใช้ skill ในการ ในในการ คำนวณหรือว่าคิด อะไรต่างๆค่อนข้างเยอะ
อ่าคิดสต็อกคิดราคา
ใช้ skill ในการทำอาหารค่อนข้างเยอะซึ่งถ้าเกิดคุณเป็นสายลุยนะครับผมผมแนะนำว่าเข้ามาเลย ถูกใจแน่นอน
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆที่กำลังจะก้าวข้ามว่าเฮ้ยจะเรียนอะไรดีหรือว่าคิดว่าตัวเองชอบทำอาหารเนี่ยนะคะขอให้มุ่งตรงมาทางนี้ดีกว่านะคะมุ่งมาที่นี่แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะอยากจะเรียนเกี่ยวกับวิชาเป็นเชฟหรืออยากจะเป็นอย่างพี่อาร์มอย่างนี้เนี่ยนะคะก็ลองเข้าไปเปิดเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เปิดไปเลยคณะนี้คณะวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ
อ่า และเทคโนโลยี
อ่าและเทคโนโลยี
สาขาคหกรรม
ค่ะมันก็จะมีเรื่อง food science เรื่องนู้นเรื่องนี้ด้วยหลายๆอย่างนะคะมันประกอบไปกับเรื่องอาหารทั้งหมดเลยนะคะวันนี้เราได้ความรู้ไหม
มีหมดเลยใช่ค่ะ ได้ทั้งความรู้
พี่อุตส่าห์ไม่แย่งพูดแล้วนะ
ที่หนูบอกเลยได้ทั้งความรู้ได้ทั้งทักษะและแรงบันดาลใจค่ะ
อืม ค่ะแล้วก็วันนี้มีอะไรจะถามเชฟอีกไหมคะ
เอ่ออยากจะถามว่าเมนูเด็ดของเชฟเลยอ่า
เออสุดท้ายมี
เราต้องมีของเด็ดใช่ไหมคะ
ค่ะ
เมนูเด็ดของเชฟเนี่ยค่ะที่อยากอ่า
ทำแล้วอร่อย ทำแล้วสวย
ชอบและอยากจะนำเสนอวันนี้มีอะไรคะเผื่อคุณผู้ชมอยากจะไปหาเชฟและอยากจะไปลองเมนูเนี้ยจะได้ไปสั่งเลยค่ะขอให้เชฟฝากเลยค่ะ
ค่ะ บอก สำ
เมนูเด็ดจริงๆก็เด็ดหมดนะฮะแต่ แต่เอาเอาเอาแบบเอาแบบว่าที่ที่ที่เป็นตัวเองชอบที่จะทำเลยดีกว่าที่แบบว่ามามามาทำอาหารเพราะว่าอันนี้เลยคือหนึ่งครับสเต็กสองคือพาสต้าสองอย่าง คือว่าถ้าใครบอกว่าเฮ้ยทำอะไรให้กินหน่อยก็อันเนี้ย เป็น base ไปก่อนเลยคือมันมั่นใจมากว่า ไม่แพ้ใครแน่นอน
เขาเด็ดทุกอย่างค่ะเขาเด็ดทุกอย่างนะคะ
เด็ด
ถ้าอย่างนั้นก็ขอเชิญไป คุยกับเชฟ
อ่าทางช่องทางการติดต่อนี้ได้เลย
นะคะที่ ใช่ได้เลยวันนี้ต้องขอบคุณนะคะเชฟอาร์มมากๆเลยน้องลานิดนึงไหนๆก็มาหากันแล้วลาเลยค่ะ
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางเชฟอาร์มนะคะที่มาให้แรงบันดาลใจนะคะแล้วก็ให้แนวทางนะคะในที่จะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่จะเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยในการที่จะเลือกทางเดินในการศึกษาต่อและก็เป้าหมายอาชีพนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของประสบการณ์ตรงนะคะไม่ว่าจะเป็นการเป็นนักกิจกรรมหรือการเป็น
อ่า ค่ะ
เชฟในปัจจุบันนี้นะคะก็ถ้าใครสนใจก็สามารถไปติดตามนะคะทางเชฟอาร์มได้ทางเพจ
อือฮึ
เฟซบุ๊ก ของทางเชฟนะคะหรือช่องทางการติดต่ออื่นๆนะคะรวมถึงสามารถไปใช้บริการนะคะหรือไปลองชิมฝีมือได้ที่ทางโรงแรมที่ทางเชฟอาร์มนะคะนั่น
ค่ะ ที่ เชฟ ได้
อยู่ตรงนั้นนะคะว่าเดี๋ยวเราสองคนก็จะไปเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะส่วนในวันนี้นะคะรายการของเราซอกแซกซุบซิบกระซิบอาชีพจะมีอาชีพอะไรต่อๆไปอยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามเราสองคนต่อมดนะคะทางนี้ที่นี่นะคะ Uni Learning Center นะคะแล้วก็ Uni Channel ติดตามเราได้ทางช่อง YouTube นะคะแล้วก็ทาง
อ่า
Facebook แล้วก็ทางไอ
และไอจี
จี เนี่ยค่ะอยู่ตรงด้านนี้เลยนะคะพบกับเราทุกวันเสาร์นะคะห้าโมงเย็นซอกแซกซุบซิบ
กระซิบอาชีพค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีเชฟอาร์มด้วยค่ะ